การทำเกษตรหนูขอแค่อย่างเดียวคืออย่ารอให้แรงหมดอย่ารอให้คนรอบข้างเขาไม่มีอายุขัยอันนี้ต้องรีบทำในมุมหนูนะ60ทำไม่ผิดแต่แค่60แล้วรู้สึกว่าเราไม่อยากเพิ่งเริ่มเพราะรู้สึกว่าตอนเริ่มคือเหนื่อยสุด
เออ
ตอนที่คุ้มที่สุดคือตอนได้เสพความสุขที่เราทำมา
แล้วหนูเริ่มเสพความสุขของมันตอนเข้าปีที่เท่าไหร่
3 ปีแรกค่ะ3 ปีแรกรู้สึกว่าเราเหนื่อยแบบเหนื่อยกับมันกลับไปบ้านนะคะรู้สึกแบบ
หมดแรง
หมดแรงแต่แบบแม่ถามว่าแล้วหยุดได้หรือยังแม่ถามคำนี้แล้วบอกว่าไม่หยุดคือมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแต่มันมีความสุขหนูยอมรับนะว่าแบบตอนนั้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเราอยากไปเดินห้างเราอยากไปดูหนังเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะค่ะ
เออ
คือแม่ไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้มีตังค์ขนาดที่ว่าไปส่งลูกเรียนเอกชนขนาดนั้นรู้สึกว่าแม่ก็หาตังค์มาแต่ละบาทมันยากหนูก็เลยเก็บตังค์ต้นไม้ตอนนั้นนะคะขอจากศูนย์เพาะชำฟรีไปซื้อก็เน้นถูก3 บาทแล้วคือเก็บตังค์สมัยเรียนไม่ได้กินหรูไม่ได้อยู่สบายเหมือนคนอื่นเรายอมตรงนั้นเอาจนกระทั่งเราได้ทำงานนะคะเราเก็บตังค์ก้อนแรกรู้ไหมทำอะไรคะซื้อรถเพื่อจะได้กลับมาหาแม่ให้บ่อยที่สุด
อื
เท่าที่จะทำได้
ม ตอนนั้นงานของหนูก็คือการเป็นผู้ประกาศข่าวเลยป่ะคะก็งานแรก
ใช่เริ่มเป็นผู้สื่อข่าวแต่เงินเดือนแบบสตาร์ทแค่หมื่นกว่าๆแต่เรารู้สึกว่า
อ่า
ฉันอยากกลับบ้านอะมันรู้สึกว่าพอได้เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบจริงๆสุดท้ายมันก็ขวนขวายมันโหยหาอยากจะกลับมาหาแม่ สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงจูงใจที่สุดคือคุณแม่ต้องตื่นตั้งแต่5 ทุ่มแม่ทำข้าวกล่องไปขายตลาดพนมโดยการเข็นรถเข็นไปขายแล้วคือหนูรู้สึกว่าแบบเราควรที่จะกลับมาดูแลได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะถ้าหนูเริ่มตอนที่หนูอายุมากกว่านี้แม่หนูคืออาจจะไม่ได้อยู่ให้ดูแลแล้วก็ได้ใช่ไหมคะแม่พูดคำเดียวว่าที่ต้องเหนื่อยคือแล้วเราจะเอาตังค์จากไหนแม่ใช้คำนี้หนูเลยบอกว่างั้นหนูขอให้เอาตังค์เข้าบ้านได้ไหมแม่ไม่รู้จักคำว่าคาเฟ่จนกระทั่งพาไปร้านกาแฟแม่นี่เขาเรียกว่าคาเฟ่นะแม่คาเฟ่นี้เขาอยู่ไกลแต่คนมาแม่เห็นไหมอะไรเงี้ยค่ะพยายามทำแบบนี้ค่ะประมาณ1 ปีเต็มระหว่างที่เรากลับมาปลูกต้นไม้ด้วยแล้วบอกเขาว่าหนูขอทำคาเฟ่แบบที่หนูพาแม่ไปนะอยู่ที่บ้านเรา
เฮ้ยแบบแป้งเป็นเด็กน้อยวัย30สำหรับเรายังเป็นเด็กน้อยอยู่เราก็เด็กน้อยเหมือนกันค่ะ
<laughs>
หนูโคตรเจ๋งเลยอะย้อนกลับไป7-8 ปีคือเป็นเด็กอายุ22 23ที่ทำแบบนี้แบบ
ใช่
เฮ้ยเราทึ่งมากเออโคตรได้แรงบันดาลใจเลยอะแบบชอบมากอะ ถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่คือแบบ
มาทุกวันใช่ไหมคะ
อยากมาสมัครทำงานเป็นพนักงานต้อนรับค่ะ
<laughs>